คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel พี่หมีหวดตุ่นกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาที่ทุน700กันนั่นเองนะแต่วันนี้เราเป็นการตีห้องธรรมดาแทนนะครับผมก็เมื่อวานนี้เราตีห้องไอ้นี่ใช่ไหมห้องจับเวลาไปใช่ไหมวันนี้ผมเลยว่าเดี๋ยวเอา700มาตีห้องธรรมดากันบ้างดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับผมการตีตุ่นนะครับผมเราต้องตีแบบกระจายกระจายความเสี่ยงนะครับผมอย่าตีตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปนะครับผมเราต้องตีหลายๆตัวหน่อยนะไม่ใช่แบบว่ากดยับแค่ตัวเดียวนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่ตัวออกนะ ต้องระวังกันนะครับผม ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ได้คุ้มเนี่ยคือแบบหวดยับอะไรเงี้ยไม่เอานะครับผม เราต้องตีกระจายกระจายนะ มาตีตัวใดตัวเดียวแบบ ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำอย่าเห็นนะอย่าเห็นใครเล่นอย่างนี้นะ ไป ตรงนี้ดิวะ มาหน่อยเว้ยหมีโอ้โหหมีไม่เข้าครับผมมาเปลี่ยนตัวเลย ขอแบบเบ็ด5เลยครับผม เพราะตอนนี้เรื่องเงินเราล่อยหลอมากๆเลยนะเอาจริงๆ โอ้โหเราหลอจริงหมดทุกคนมันไม่แตกผมเลยอะ โอเคมาอยู่อุ้ยหมีน้ำแข็งก็มาครับผมโอเคดึงทุนคืนได้นะตอนนี้ มาหลังจากนี้กำไรต้องออกครับผม มาราชาโอ้โหไม่เข้าวะ ไม่เข้าเปลี่ยนตัวครับผมเหมือนเดิม อย่างที่ผมบอกไปครับผมอย่าตีตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปครับผมตีกระจายความเสี่ยงกันหน่อยนะ เริ่มแข็งแล้ววะทุกคนตุ่นแม่งวันนี้แข็งมากเลยอะเอาจริง ตอนแรกเราสมัยตอนอัศวินเมื่อกี้ผมน่าจะฟุกนะทุกคน พอตอนนี้คือแบบมันกลับมาแข็งแล้วเนี่ย หรือว่ามันตีหรือมันเอาให้เราตายใจวะทุกคนแล้วค่อยแบบแข็งที่หลังอ่ะ แบบให้มันดูแตกง่ายๆให้เราตายใจอ่ะแล้วก็เริ่มแข็งแหละ ก็เป็นไปได้นะ มา ไม่เข้าเลยวะ ทีนี้แบบแทบไม่เข้าเลยอ่ะ ผลโคตรแย่ โอเคอัศวินมาครับผมอุ้ยมา2ตัวติดโอเควันนี้อัศวินน่าจะแจกนะครับผม โอ้โหพอได้อยู่อย่างนี้ ไป นั่นไงอัศวินแตกแล้วครับผมแต่เราไม่ได้ตีนะเมื่อกี้ มา เอาว่าอัศวินได้ครับผมโอเค มาอยู่ มาขอหน่อย โอเคมาอยู่ครับผม หวดไป เริ่มแข็งแล้วอะ กลับมาแข็งแล้วครับผมก็โอเคก็ได้มา 1,000 แล้วกันนะครับผมกำไร300ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้กำไร300ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบนะครับผมคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับผม กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ